เจ็ดตัวผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่คุณไปเลือกเอา ยิงหลายๆตัวก็ยังได้เลยนะ หมายความว่าวันนี้ผู้ชายแห้งเหล้าก็เอามิกพอเลนมายิงนึกออกไหมอ่าผู้ชายเสื่อมเอาอะไรคะ
สีน้ำตาลค่ะ
สีเหลืองค่ะ ยิ่งถ้าบวกกับสีแดงได้คือเจ๋งสีแดงสีแดงตัวเดียวยังไม่เท่ากับสีเหลืองกับสีแดงเลยนะอ่ารู้เนาะ
อันนี้ทดลองแล้วใช่ไหมทดสอบ
ฮะ เขาไม่ได้ขึ้นมาเลยไม่กล้าบอกเนาะเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าหนึ่งตัวเนี่ยเขาเรียกอะไรจุดไคลแม็กซ์ของตัวนั้นช่วยเรื่องอะไร อาจเจอพี่ถามพี่ก็ได้ พี่จะรู้เกือบทุกตัวเลยเพราะว่าเราเรา test ผลิตภัณฑ์มาอ่าสองปีกว่าแล้วกับทีมงานทีมงานเราเป็นพยาบาลทั้งนั้น ถ้าคุณจะขายตัวเดียวเนี่ย คุณจะขายอะไร นึกไม่ออกเนี่ย ถ้าเจอกันก็ลองถามดูก็ได้เนาะเพราะว่าในแต่ละตัวคือมันมันเยอะมากอะบอกเลยว่าวันนี้เห็นไหมเมื่อกี้หนูพูดถึงอะไร เออเข่าเสื่อมก็คอลามิกตัวเดียวค่ะ วันนี้ถ้า skill เราได้แล้ว เราเริ่ม ประมวลเรื่องราวได้แล้วว่า <coughs> ลูกค้าเป็นโรคไต ลูกค้าเป็นโรคมะเร็ง ลูกค้าเป็นโรคเกาต์เราจะจัดชุดแบบไหนแบบไหน เอาไว้ให้ skill มันมันมันได้แล้ว คุณค่อยไปทำเป็นชุด แต่ใหม่ๆเนี่ยเอากำไรแค่ตั้งเป้าหมายพอวันละพันพอไหม วันละพันแสดงว่าคุณขายแค่สองขวดเอง แล้วสองขวดคุณจะขายจากไหน ก็ไปเอาที่เพื่อนๆไม่ทำกันนึกออกไหมอันนี้มาสอนกัน เอ้ยพี่สาวพูดถึงเรื่องโรคไตแห่กันไปทำหมดเลย เราบอกเลยว่าคนใหม่อ่ะ อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ไปไม่ทันคนที่เขาเป็นมืออาชีพหรอก เอาโรคที่ไม่มีใครขายลิสีดวงขวดเดียวขายอะไรดี
สีชมพู
อ่ะเห็นไหมคืออะไรก็ได้อ่ะ คือสิบเจ็ดตัวคุณขายได้หมดเลยนะ ถ้าเนี่ยที่พี่สาต้องต้อง test เพราะอะไรรู้ไหมอยากจะรู้ว่าคอลามิกขวดเดียวมันโอเคไหม แล้วถ้ายิ่งใครจับคู่กับกาแฟ กาแฟเรามีอะไรคะ
คอลลาเจน
เห็นปะเนี่ยที่พี่สาไปทำคลิปวิดีโอที่ทีมงานซื้อที่ศรีราชาห้าสิบ ห้าสิบห่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ เราก็ทำทำวิดีโอกัน เดี๋ยวเราจะไปไปยิงของเราแหละ ก็คือกาแฟตัวเนี้ย เราไม่ได้ไปพูดหรอกเรื่องลดน้ำหนักเพราะหุ่นมึงแค่นี้ <laughs> นึกออกไหมแต่เราไปคุยเรื่องเข่าเสื่อมเพราะมันมีคอลลาเจน แล้วเราไปคุยเรื่องผู้ป่วยเป็นเบาหวาน เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาล กาแฟเราไม่มีน้ำตาลถูกไหมมันใช้ซูคราโรสอย่างเงี้ย เพราะนั้นวันนี้เราเอาสินค้าเราเนี่ยมา mix กัน เช้ามาหนูก็กินกาแฟ หนูกินยาก่อน หนูกินคอลลามิกก่อนสอง สองเม็ดน้ำอุ่นตาม แล้วอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหนูก็มากินกาแฟ กาแฟช่วยอะไรหนูได้บ้าง จริงๆหนูก็มีภาวะจะเป็นเบาหวานแล้วนะ เพราะอายุตอนนี้ปาเข้าไปเลขห้าแล้ว แต่วันนี้ไม่เป็น เราควบคุมได้ดีมาก เพราะเราไม่ได้เติมน้ำตาลเข้าไปอีก เนี่ย คือแล้วแต่เราจะพูด เทคนิคมันมีเยอะแยะมากมายเลย วันนี้เลยอยากฝากบอกทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย คนใหม่วันนี้ถ้ายังทำยอดเป็นชุดๆเหมือนเพื่อนไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องท้อนะคะ ไม่มีอาชีพที่ไหนแล้ว เมื่อวานถ้าจำไม่ผิดเห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง พี่สาเคยเติบโตอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ นิคม ไอ้หนูอยู่นิคมนู้นเนาะพี่เห็นข่าว รับสมัครงานไม่รู้บริษัทไหน มาต่อแถวเรียงสมัครงานตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืนนะพรุ่งนี้เขาเปิดรับยิงแถวนู่นออกไปถึงปากซอยเลยข่าวออกเมื่อคืนเมื่อเช้านี้เออเมื่อวานนี้ ดูสิขนาดเนี้ยนิคมใกล้ๆบ้านเรานั้นบางพีเป็นนิคมที่ใหญ่มากพี่สาเคยอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นแล้ววันนี้เราอ่ะไม่ต้องไปต่อแถวสมัครงานกับเขาหรอกเราเรียนรู้ แล้วก็อะไรที่ไม่เป็นเปิดใจก่อนอันดับแรกคือเปิดใจแล้วก็อดทนมาออฟฟิศหรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนมีกินข้าวไหม มันใช้เท่ากันอยู่บ้านเราก็กินไม่ใช่เราไม่ได้กินถูกไหมไปที่ไหนเราก็กินแต่เราจ่ายค่ารถเมล์มาที่เนี่ยถ้ามาแล้วอย่านั่งเล่นอย่าไปนั่งท้อแท้อย่าไปนั่งแบบฟังแต่ชีวิตคนอื่นเขาเอาตัวเองเข้ามาทำด้วยตอนพี่สาเข้ามาแรกๆเนี่ยพี่สาไม่รู้เหรอเรื่องแอดเนี่ย มานั่งเรียนนี่เลยห้องนี้เลยประมาณเจ็ดสิบคนได้มั้งหก หก ห้าหกสิบคนนั่งอยู่ข้างหลังสุดเลยก็ไม่ได้รู้เรื่องไงแต่ส่งทีมงานอยู่ข้างในเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบคนให้เขาเรียนแต่เรานั่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังไม่ได้เรียนหรอกนั่งยิ้มกันไก่ไอสองคนเขาสอนถึงไหนวะเขาให้สร้างคอนเทนต์กูก็ไม่รู้จักคอนเทนต์คืออะไรเราก็นั่งไปงั้นแหละแต่ปีนั้นน่ะต้องต้องต้องอะไรนะตบมือให้ตัวเองนั่นแหละว่าอะไรรู้ไหมเราอดทนและอดกลั้นในการชวนคนเราชวนคนจนเราสำเร็จจนได้บ้านเราจนได้รถและตอนนี้เราอยาก เหมือนคล้ายๆเราอยากแบบปลดเกษียณตัวเราเองในเรื่องของการออกไปต่างๆสาขาและเราก็เลยนั่งขายเองขายเองเราก็ได้ สองหมื่น สามหมื่น บางเดือนแจ็คพอตก็ ห้าหมื่น อย่างเงี้ยสนุกไหมสนุกเพราะนั้นวันนี้มีที่นี่ที่เดียวที่ได้เงินนะคะฝากไว้ค่ะสวัสดีค่ะ